สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ ไหนๆก็ไหนนะครับ ผมว่าผมจะพักเรื่องเกมผีไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ ซึ่งนี่คือเกมที่ผมหยิบมาเล่นนะครับ เป็นเกมสั้นๆนะทุกคนมีไม่ค่อยเยอะนะครับผมนะ มีแค่10ด่านเองนะครับ ผมต้องปิดเสียงเกมเพราะว่า เกมเพลงติดลิขสิทธิ์นิดหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ เกมนี้ให้เราต้องทำอะไรบ้างวะ ให้เรายิงศัตรูหรือเปล่าทุกคน ผมว่า ตัดตัวอัดก่อนทุกคน เข้าหัว แล้วประเด็นคือเกมนี้เราไม่สามารถปิดเพลงได้นะครับ นะทุกคนเราสูงสุดก็คือได้แค่ restart เกมนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ไหมนะทุกคน gameplay ไม่ยากครับเราเป็น sniper แค่นั้นเองครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคลิปนี้ถึง10 นาทีไหมนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันเกมสั้นๆนะทุกคนเผลอๆ part เดียวจบด้วยซ้ำมั้ง คนอยู่นู้นเต็มเลย อ๋อผมลืมบอกชื่อคนสร้างไปนะครับ ชื่อคนสร้างก็คือค่าย Enix Game นะครับผมนะ เรียบร้อยครับผม complete แล้ว ไปต่อเลยนะครับ ผมหวังว่า ผมจะไม่ต้องตัดเพลงออกนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะศัตรูเราหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนี่หว่าทุกคนไอ้พวกนี้มันร่างโคลนเหรอ เรามีหน้าที่กำจัดร่างโคลนหรืออย่างไรกัน หาก่อน ผมว่ามันอาจจะมีมากกว่านี้เลยนั่นไง โอ้โห จึกเรียบร้อย ผ่านแล้วนะครับ อันนี้คือด่านที่3นะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวผมโดนยิงจากไหนเนี่ย อ๋อ น่ากลัวมากทุกคน เกมนี้ศัตรูยิงเราได้ด้วยนะครับ น่ากลัวมาก โอ้โห ศพเด็กด้วย นี่มันบ้าอะไรครับเนี่ย ตัวแตกไปสิ อะ จึก จึก เรียบร้อยทุกคน ผมขอดูก่อนนะว่าแถวๆผมมี นั่นไง ยังพูดไม่ทันจบเลยว่ามีศัตรูไหม นะครับ เป็นเกมชิวๆนะทุกคน คนสร้างนี่ก็คือค่า Enix เกมคนดีคนเดิมนะครับ เดฟคนเดิมกับสร้าง Zombie Monster และ Evil Monster ทุกคน ยันไดโนเฟียครับ อันนี้เป็นเกมแรกๆของเขาเลยมั้ง ผมลองหยิบมาเล่นดูนะครับทุกคน เจอผีสั่นประสาทมาเยอะแล้วทุกคน เรามาเล่นเกมแนวแบบเกาๆบ้างดีกว่านะครับ อย่าไปจริงจังมากครับผม เอ๊ะศัตรูหายไปไหนเนี่ย หายไปไหนกันเนี่ยไอ้พวกนี้ เอ้ยเดี๋ยว โอ้ อยู่อย่างไกลอ่ะ อือหือ โอเคทุกคน โอ้โหศัตรูเท่าไหร่10ตัวเหมือนเดิมเนาะ โปรดรู้ไว้นะครับว่าถ้าเพลงมันติดลิขสิทธิ์ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนี้นะครับแต่ว่าถ้าเพลงมันไม่ติดลิขสิทธิ์คุณอาจจะได้เห็นคลิปนี้ออกไปนะครับ คลิปนี้มันแบบเผยแพร่ทุกคน จึก แล้วจะพกปืนทำไมทั้งสองกระบอก โอเคทุกคน ด่านภูเขาละ ด่านภูเขาเล่นอย่างยากอะทุกคน ศัตรูมองยากยาก แล้วถ้าผมจำไม่ผิดอะแพทเก่ามันให้เราฆ่า15ตัวเลยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้แพทใหม่นะทุกคนก็เลยเหลือแค่10ตัวนะครับ แล้วพี่ไปยืนอะไรกันบนเขาวะนะพี่ ปืนพก sniper เหรอครับ เขาอยู่ไหนวะ3คนสุดท้าย เขาไปไหนกันนะ อยู่ตรงยอดเขานี้ ไม่อยู่ด้วยเอ้า อ้าวเฮ้ย ครูโอ้โหพี่ ยืนเนียนกันจังเลยนะยืนกันทำไมแถวแถวนี้อ่ะพี่หืม ยืนทำไมครับเนี่ยยืนกันทำไมเหรอครับ ยืนทำไมอะครับ ตรงนี้ยืนเมื่อยไหมพี่หืม โอ้โหสูงกว่าเดิมเดี๋ยวนะนี่เราปีนขึ้นมาตรงนี้ได้ยังไง ก่อนจะทึ่งกับไอ้พวกนี้ที่ยืนไปทั่ว เราควรจะมาทึ่งกับ ตัวละครเราที่ปีนมาถึงจุดนี้ได้ยังไงก่อนไหมทุกคน ตัวละครเรานี่เก่งเนาะปีนถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ เก่งเก่ง อือหือ เจอละ โอ้ยกลางท้องทุกคน ต้องยืนอยู่แถวนี้บ้างไหม สักตัวสองตัวอะไรงี้ เอ อยู่ไหนกันบ้างนะ ไอ้พวกนี้มันอยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ยเอ๊ะ นั่นใช่ไหมอุ๊ยใช่นี่หว่า โอ้พี่ เรามายืนนิ่งๆอะไรกันแถวนี้เต็มเลย เจอแล้วครับ ผมเจอแล้วทุกคน ปิ้ว จึก เอื้อล่วง อยู่ตรงนี้กันอีก อยู่กันตรงนี้กันเต็มเลยเหรอครับ คนสุดท้ายแล้วสินะ อยู่ไหนกันเอ่ย พวกคุณซ่อนกันอยู่ไหนกันนะ คนสุดท้ายพวกเขาอยู่ไหนกันนะ เขาอาจจะอยู่ในจุดที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะทุกคน อยู่บนหัวแล้วไหม ไม่น่าอยู่นะ ตรงนี้ตรงนั้นขอบแมป เหมือนประกาศให้รู้ว่า แมปมีแค่นี้นะ คนสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ย หายากหาเย็นจังเลย ผมเจอแล้วทุกคน ผมมารีใหม่นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะทุกคน เรียบร้อยทุกคนครบละ โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง โอ้ใครยิงเนี่ย เล่นอะไรยิงอยู่ได้ เจ็บนะ พูดตรงๆเลยเจ็บนะ ยิงอยู่ได้ <laughs> อุ้ย นี่นะ ไม่กล้ายิงนะสิ รู้นะว่าแกเห็นฉันแต่แกไม่กล้ายิงเพราะแกเห็นเพื่อนแกโดนยิงแฉกแสกหัวไปแล้วเฮ้ย เมื่อกี้คือมุมมองของ ฮะ อะไรวะน่ะ เมื่อกี้ศัตรูที่มันยิงเราได้มันยิงมาจากจุดนี้เหรอ อุ้ย ผมลืมดูเลือดผมเหลือ30ไปนี่ว่า โห ใกล้ตายแล้วเนี่ยแป๊บๆเอง ทำไมผมใกล้ตายไวขนาดนี้เนี่ย ตายไวเกิน หาศัตรูก่อน เขาอยู่ไหนกันนะ เขาน่าจะต้องอยู่แถวๆนี้กันบ้างสิ6 1 2 3ไม่โดนได้เยี่ยงไร อุ้ยเจอสองตัวเลย โอ้โห แอบอยู่หลัง พุ่มหญ้า คนนี้นี่มันเก่งจริงๆเลยทุกคน อืม อือ อืม อย่าเล็งปืนแบบนั้นแสดงว่าจ้องเล่นผมอยู่ใช่ไหมเนี่ย หาก่อน เออ โอ้ย moonwalk จนน่ากลัวเลยนะเองเนี่ย โอ้ยพี่แก moonwalk จนน่ากลัวทุกคนนี่แน่ยิงปักคอไปเลย เดี๋ยว อ๋อ อ่า เฮ้ย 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 ทำไมเรายิงไม่โดน โห ตายทุกคน มันต้องไวทุกคนไม่ไวไม่ได้นะครับ ยิงทำไมไม่ทราบฮะเจ็บนะเนี่ย ยิงทำไม เรียบร้อย โหเด้งกันไปเลย ก็นะครับทั้งหมดของเกมก็มีแค่นี้นะครับผมนะ ก็ สำหรับเกม Sniper part นี้ครับก็ขอจบสำหรับเกม sniperterritory part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้นะครับผมไว้ตามกันใหม่ในโปรเจกต์เกมหน้านะครับผมนะบ๊ายบายครับผม